สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dream to Korea Channel วันนี้นะคะซีจะมาสอนสมัคร Audition YG นะคะ หลังจากที่ทุกคนเรียกร้องกันเรียกร้องกันมาเยอะมากๆนะคะ ก็จะมาสอนกันเนาะอ่าเดี๋ยวซีจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ ใครสนใจเนี่ยก็สมัครได้เลยคลิกลิงก์แต่แนะนำว่าให้ดูคลิปให้จบก่อนเหมือนเดิมเลย หรือว่าถ้าในคลิปเนี่ยซีมีการพูดผิดตรงไหนเนี่ยแบบเนื้อหาไม่ตรงเนี่ยก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยเพราะว่าซีสมัครออดิชั่นแบบงูปลาปลานะคะ แต่ก็พอทำได้อะไรอย่างนี้อ่ะทุกคนก็สามารถลองทำตามดูได้ อาจจะไม่ถูกต้องซะทั้งหมดก็งูปลาปลาตามซีก็ได้นะคะทุกคนอ่ะอ่าพอเราคลิกลิงก์เนี่ยเราอาจจะได้เจอหน้านี้นะคะ เป็นภาษาเกาหลีอย่างนี้ ไม่ต้องตกใจนะคะ ให้เรากดตรงนี้ค่ะ เห็นไหมสามเหลี่ยมตรงนี้ เออเออไม่ใช่สามขีดตรงนี้ กดเข้าไป หลังจากนั้นเราก็จะมาเลือกตรงนี้ค่ะ เห็นไหมอิงนะคะ ให้กดเป็นตัวอิงค่ะ หลังจากนั้นมันก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ กูเอ่อ มันจะเป็นให้เขียนอีเมลกับ password ใช่ไหมคะ ซึ่งเราต้องสมัครก่อน วิธีสมัครง่ายๆก็คือกดตรงนี้ค่ะ อ่า กดเข้าไป อันนี้คือซีสมัครไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกดตรงนี้ กด แล้วก็เลื่อนนะคะ แล้วก็กด อ่า แล้วก็มาเลือกตรงนี้ค่ะ อันนี้ซีจะขอไม่เลือกนะคะ เพราะว่าซีสมัครไปเรียบร้อยแล้ว แต่แต่ว่าจะบอกให้ว่า เอ่อ อันนี้มันคืออะไรนะคะ ตรงนี้นะคะ nationality นะคะ สัญชาตินะคะ อันนี้คือคนเกาหลีก็ให้เลือกตรงนี้ หรือว่าคนสัญชาติอื่นก็เลือกตรงนี้นะคะ โอเค แล้วก็จะเลือกตรงนี้อะไรอย่างนี้ แล้วก็พอเสร็จแล้วมันก็จะให้มีเลือกนะคะว่าเรามาจากประเทศอะไร ก็กดไปค่ะ แล้วก็เลื่อนไทยนะคะ แนะนำว่าให้เลื่อนให้สุด แล้วค่อยเลื่อนขึ้นมาค่ะ แล้วค่อยจะจะเจอนะคะ นี่ค่ะ ไทยแลนด์ ก็กดไปค่ะ โอเค หลังจากนั้นอันนี้นะคะ resident อะไรเนี่ย เออ นั่นแหละ ก็จะเป็นเหมือนว่าเราเนี่ยอยู่ในประเทศนี้เป็นแบบ เออ มีบ้านอาศัยอยู่ หรือว่าเราเช่าห้องอยู่อะไรอย่างงี้นะคะ หรือแบบมาทำงานอะไรอย่างงี้คะ อันนี้นะคะ อันแรกก็คือเรามีบ้านของตัวเอง เราแบบ เออ อยู่ประเทศนี้ เออ เป็นประเทศบ้านเกิดอะ ก็กดตรงนี้นะคะ ต่อไป name นะคะ ก็ใส่ชื่อเรานะคะ ไปเลย ใส่ชื่อเรา แต่แนะนำให้เป็นภาษาอังกฤษนะคะทุกคน ต่อไปเพศค่ะ อันนี้นะคะ เพศนะคะ ให้เลือก อันนี้เป็นผู้ชาย อันนี้เป็นผู้หญิงนะคะ เราก็เลือกเป็นผู้หญิง อันนี้วันเกิด อันนี้ใส่ปี เป็นคศนะคะ อันนี้ใส่เดือน เป็นเลขศูนย์ แล้วก็ตามด้วยเดือน หรือว่าใครที่เลขเดือนมีสองหลักเนี่ย ก็ใส่ไป สิบเอ็ด สิบสอง อันนี้เลย ส่วนวันนะคะ อันนี้ก็คือวัน อ่ะ เดี๋ยวซีลองใส่ให้ดูนะคะ อันนี้ปี อันนี้เดือนนะคะ ส่วนอันนี้วัน อ่า ตามนี้เลย ต่อไป Contact information นะคะ ก็คือเอ่อเลขโทรศัพท์ของเรา อันนี้คือ country code นะคะ หลายคนจะแบบ country code คืออะไร อันนี้ก็คือเป็นเหมือนแบบ อ่ะ ลองดู มันจะจำกัดตัวใช่ไหมคะ ก็คือโค้ดในการโทรของเรา ประเทศไทยนะคะ ใช้เป็นบวกหกหกนะคะ เราก็ใส่ไปเลย เอ่อ มันจะให้ใส่ได้แค่เลขนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ไปหกหกเลยค่ะ Phone number เราก็ใส่เบอร์เราไปเลยค่ะว่าเบอร์อะไรนะคะ เบอร์จริงๆของเรา ต่อไป ไอ ดี อีเมลนะคะ ก็คือให้เราใส่อีเมลที่เราจะลงสมัครนะคะ ว่าเราจะใช้อีเมลไหนในการลงสมัครนะคะ เสร็จแล้วเราก็ให้กดตัวนี้ค่ะ หลังจากนั้นจะมีโค้ดปรากฏในอีเมลเรานะคะ ให้ไปเข้าเข้าที่กล่องข้อความอีเมลเรานะคะ ตัวแดงๆตัวนี้เลย เดี๋ยวซีขึ้นบนหน้าจอไว้ให้ แล้วก็รีนะคะ เผื่อมันยังไม่ขึ้น พอขึ้นเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรากดเข้าไป แล้วก็เอาเมลตัวนั้นเนี่ยมากรอก พอเรากดตัวนี้นะคะ มันจะมี มันจะมีขึ้นแบบ เอ่อ มันจะมีขึ้นให้แบบกรอกนะคะ ตรงนี้ อ่า แต่ว่า C ตอนนี้ไม่ได้กรอกอีเมลนะคะ หลังจากนั้นพอเราใส่โค้ดตรงนี้ เราก็จะให้กดตัวสีดำเหมือนเดิม แล้วมันก็จะเป็นแบบเขียนว่าอีเมลเนี่ยได้รับการตรวจสอบยืนยันอะไรเรียบร้อยแล้วเป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไป password นะคะ ให้เราตั้ง password เอง มีเลข มีตัวอักษร แล้วก็มีอักษรพิเศษนะคะ หลังจากนั้นอันนี้ก็เหมือน confirm password ก็คือให้เอารหัสผ่านตรงนี้ที่มัน copy มาเลยใส่วาง แต่ว่าแนะนำให้พิมพ์นะคะ เผื่อเราแบบจำไม่ได้ หรือว่าทางที่ดีเนี่ยควรจะแคปไว้ด้วยว่าเราเนี่ยใส่รหัสอะไรไปนะคะ เผื่อจำไม่ได้ อีเมลด้วยเช่นกันนะคะ จากนั้นก็ sign in ค่ะ โอเค พอกดเสร็จแล้วเราก็จะมาอยู่หน้าเดิมเลย ก็คือหน้านี้นะคะ แต่ของซีเนี่ย อันนี้คือสมัครไปแล้ว เสร็จแล้วแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ อ่ะ ซีลืมไป บาง บางคนเนี่ยอาจจะขึ้นอย่างนี้ค่ะ แต่ว่ามันจะมีเนี่ยตรงนี้เห็นไหม เออ มันอาจจะขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วก็กดไปนะคะ ของซีเนี่ยก็คือสมัครไปแล้วนะคะ ก็ยังไม่สามารถสมัครได้อีก เรา แต่ว่าซีมีคลิปที่ซีสมัครไว้อยู่ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะ แล้วก็อาจจะได้หน้านี้นะคะทุกคน เดี๋ยวลองเข้าไปดูซิ อ่า นี่ค่ะ ก็เป็นเลือกสาขาการออดิชั่นนะคะ แล้วก็ อ่ะ เอาเข้าไป อันนี้คือสาขาย่อยที่เราสามารถทำได้อีกนะคะ ก็คือเราจะเลือกเป็น dance ไปนะคะ ต่อไปนี้ใส่ความสูงกับน้ำหนักไปนะคะ ที่จะขอเซ็นเซอร์ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นที่อยู่นะคะ แล้วก็ใส่ที่อยู่เราไปเลย แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นเหมือนแบบเราอยู่อำเภออะไร ตำบลอะไร จังหวัดอะไรนะคะ แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ อันนี้นะคะ ก็เราจะใส่เป็น ก็คือใส่ชื่อโรงเรียนนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาตรงนี้ค่ะ เป็นเลือดกรุ๊ปอะไรนะคะ เลือดของเรากรุ๊ปอะไรนะคะ ใครไม่รู้ก็ อืม อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าอยากให้รู้มากกว่าว่าเลือดตัวเองกรุ๊ปอะไรนะคะ ถามพ่อถามแม่ดูก็ได้เนาะ To add ก็อันนี้นะคะเป็นภาษาที่เราสามารถพูดได้นะคะ ก็เราจะเอาเป็นอื่นๆนะคะ อี ที ซี อื่นๆ เราก็พูดภาษาไทยได้ใช่ไหม เราก็เลือกอื่นๆเลยค่ะ ต่อไปนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อระดับภาษานะคะว่าเราเนี่ยได้ได้อันนี้นะคะ เป็นแบบระดับไหนเนาะ อันแรกนะคะก็จะเป็น basic นะคะ ก็จะเป็นพวกพื้นฐานอะไรอย่างนี้ ต่อไป communicable นะคะ ก็อาจจะเป็นแบบเอ่อได้ขึ้นมาอีกนิดนึง ต่อไปก็ไม่รู้นะคะ ก็อาจจะได้ขึ้นมาอีกนิดนึง ต่อไปก็เป็นพื้นเมืองค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นพื้นเมือง เห็นไหมเมื่อกี้อ่ะเอาให้ดูใหม่ เนี่ยตัวนี้จะเป็นพื้นเมือง อันนี้นะคะคือพื้นฐาน เริ่มต้น อันนี้ก็แบบกำลังศึกษาอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบเอ่อพูดได้อ่านเขียนได้แต่ยังไม่คล่องเนี่ยจะเป็นพื้นเมืองไปเลยอ่ะซีก็ไม่แน่ใจนะคะทุกคนควรศึกษาเพิ่มเติมอีกทีนึง อุ้ยตายเผลอกดลบ <laughs> เอาใหม่ แล้วก็ถ้าเกิดใครสามารถพูดอีกนะคะ ก็เพิ่มไป ของเราก็อังกฤษค่ะ English ก็ได้แบบมัน basic นะคะ ไม่เก่ง ต่อไป hobby งานอดิเรกค่ะ เราชอบเล่นอะไรนะคะ เราเขียนไปค่ะว่าเราชอบทำอะไรงานอดิเรกนะคะ เราเขียนไปให้หมดเลยนะคะ ชอบอะไร D A N C E อ่า แล้วก็เขียนไปให้หมดค่ะ ให้โลกได้รู้เลยค่ะทุกคน อ่ะ sing dance play game อะไรกันอืม sleep อ่ะ ไม่ควรเขียนนะคะ อันนี้คือซีสมัครไปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ต่อไปก็ next ค่ะ อัปโหลดไฟล์นะคะ เป็นอัปโหลดไฟล์ต่างๆนะคะ อันนี้นะคะเป็น photo นะคะ ให้เราอัปโหลดไป photo รูปเรานะคะ อ่ะ อันนี้จะซีจะมาบอกก่อนว่าอันนี้นะคะ จะเป็นรูปภาพที่เป็นหน้าสดหรือว่าแต่งหน้าก็ได้แต่ว่าอย่าเยอะนะคะ ห้ามใช้ฟิลเตอร์นะคะ ทุกคนก็คือต้องเป็นกล้องสดเท่านั้น ตัวนี้นะคะจำเป็นนะคะที่จะต้องแนบอันนี้ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นแนบรูปภาพเพิ่มเติม จะเป็นท่า pose ท่าอะไรแล้วแต่ฟรีสไตล์เลยค่ะ แต่งหน้าอาจจะได้แต่ว่าฟิลเตอร์อย่าเอาเลยนะคะ กล้องสดจะดีที่สุดค่ะ แต่อันนี้ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือจะเหมือนแบบให้เห็นเต็มตัวอะไรอย่างนี้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะแนบกันนะคะ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นวิดีโอนะคะ ก็จะมี vocal rap dance นะคะ และอื่นๆอีกนะคะ ก็อย่างเช่นเดินแบบหรือสายอื่นนะคะ ซีก็ไม่ค่อยมั่นใจเรื่องนี้เนาะ อ่า แล้วก็อัปโหลดไฟล์ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็จะกด next นะคะ เดี๋ยวขอซีข้ามไปเลยเนาะ อ่า พอเสร็จแล้วนะคะ พอเรากด next นะคะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เนาะ อ่า พอเสร็จแล้วเราก็ให้กดตัว final โอเค นี่ค่ะ แล้วก็คือสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยนะคะ นี่เรียบร้อย แล้วมันก็จะขึ้นนะคะ ว่าเราสมัครไปวันไหนมั่ง เห็นไหม อันนี้ก็คือซีสมัครวันที่วันที่ยี่สิบหก เดือนหกนะคะ อันนี้ก็คือวันที่สอง ก็คือตอนแรกซีนึกว่าสมัครไม่ได้เว้ย อ่ะ เสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยค่ะทุกคน Mission Complete เวลาเราจะสมัครใหม่เนี่ย มันก็จะมีขึ้นมาตรงนี้นะคะ ว่า apply สมัครนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือไม่มีแล้ว เพราะว่าซีสมัครเรียบร้อยแล้ว โอ้ กว่าจะได้คลิปนี้นี่นานมากเลยนะทุกคน แบบทำแล้วทำอีก เอ้ย อันไหนวะ ลืม แล้วก็ไปแปลภาษาให้ทุกคนนะคะ ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจเนี่ย ทักมาถามส่วนตัวซีได้เลยนะคะ ซีไม่หยิ่ง และถ้าเกิดคลิปนี้ซีพูดไม่รู้เรื่องเนี่ย ไม่ เอ่ม ก็คือต้องขอโทษด้วยค่ะ เพราะว่า มันก็สามทุ่มแล้ว ปกติซีก็นอนแล้วค่ะ <laughs> แต่ก็ล้ำนิดนึง เออ อะไรอย่างนี้ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ซีขอตัวลาไป นอน นอนก่อนนะคะ ทุกคนง่วงมากเลย <laughs> อ่า ถ้าเกิด อ่า เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครที่อยากมาสมัครแล้วแบบ เอ้ย ไม่รู้จริงๆว่ามันทำไงเนี่ย คือมี call ได้นะทุกคน ก็ ก็มีน้องที่มาขอให้ call ด้วยแหละ แต่ว่าเราก็ไม่ว่าง เพราะว่าตอนนี้ฝนมัน แบบฝนมันเป็นหน้าฝนเนาะ อืม แต่ว่าซีก็ไม่หยิ่งนะคะ ตอบทุกคนค่ะ จริงๆ ก็แบบพี่คะ แบบสอนสมัคร วาย จี เนี่ยค่ะ แบบว่านัด call ได้ไหมคะ อะไรอย่างงี้ก็ทักมาได้เลยนะคะทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ซีง่วงมากเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ <laughs> ไปแล้วค่ะ